การคุยโทรศัพท์เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยหลายคนคงจะรู้สึกเกรงๆกันใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องห่วงเลยครับ วันนี้เราจะมาดูกันทีละสเต็ปเลยว่า จะคุยยังไงให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้น เคยเป็นไหมครับ พอต้องรับโทรศัพท์หรือโทรออกเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บ จู่ๆก็สมองโล่งไปเลย นึกคำพูดไม่ออกซะงั้น ไม่ต้องกังวลไปเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นกันทุกคนเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ด่านแรกที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือการเริ่มต้นบทสนทนานี่แหละครับ เพราะมันก็เหมือนการติดกระดุมเม็ดแรกนั่นแหละครับ ถ้าเราเริ่มได้ดีนะ ที่เหลือมันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลย เป้าหมายในช่วงแรกนี่ง่ายมากๆเลยครับ ก็แค่ทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้ว่าใครโทรมาแล้วก็คุยอยู่กับใคร แค่นั้นเลยครับ นี่คือพื้นฐานที่สุดของการสื่อสารแล้ว พอเราเป็นฝ่ายโทรไปนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดเลย คือการเช็คเบอร์ก่อนเลยครับ ก็พูดไปเลยอย่างในตัวอย่าง Hello, is that 632 6275? ก็คือ สวัสดีครับ นั่นเบอร์ 632 6275 ใช่ไหมครับ เป็นการเช็คให้ชัวร์ว่า เออ เราไม่ได้โทรผิดเบอร์นะ และส่วนใหญ่เลยนะฮะปลายสายเขาก็จะตอบกลับมาประมาณนี้แหละครับ Yes, who's that? ซึ่งก็คือใช่ครับ แล้วนี่ใครโทรมาครับ เขาจะถามกลับเพื่ออยากจะรู้ว่าเราเป็นใคร ทีนี้ก็ถึงคิวของเราแล้วครับ ที่จะต้องบอกว่าเราคือใคร ง่ายๆเลยครับ พูดว่า it's แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราแบบชัดๆ ไปเลย ตัวอย่างก็คือ It's Elizabeth Jones. โอเค พอแนะนำตัวกันเสร็จแล้วเนี่ยสเต็ปต่อไปก็คือการบอกเลยครับว่าเราโทรมาทำไม ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือการขอพูดกับคนที่เราตั้งใจจะคุยด้วยนั่นเองครับ ตรงเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยครับ คือมันมีความแตกต่างกันระหว่างการคุยแบบกันเองกับแบบที่เป็นทางการ ถ้าเราโทรหาเพื่อนเนี่ย ถามง่ายๆเลย Is Jeff there? หรือว่า Jeff อยู่ไหนอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นการคุยเรื่องงานหรือคุยกับคนที่ไม่สนิทนะฮะ ควรจะใช้ประโยคที่สุภาพขึ้นมาหน่อยอย่าง Could I speak to Mr. Smith, please? เพื่อขอพูดสายกับคุณสมิธ มันจะดูเป็นมืออาชีพ แล้วก็สร้างความประทับใจที่ดีกว่าเยอะเลยครับ แล้วปลายสายเขาจะตอบกลับมาว่ายังไงได้บ้างล่ะครับ ถ้าได้ยินว่า yes, hold on ก็คือให้ถือสายรอแป๊บหนึ่งนะ แต่ถ้าโชคดีสุดๆ คนที่รับเป็นคนที่เราอยากคุยด้วยพอดีเป๊ะ เขาจะพูดว่า speaking ซึ่งก็คือกำลังพูดอยู่ครับนั่นเอง หรือถ้าเขาต้องโอนสายให้คนอื่น ก็จะได้ยินว่า putting you through ซึ่งแปลว่ากำลังโอนสายให้นะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงมันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปใช่ไหมครับ บางทีคุยๆอยู่ก็อาจจะมีปัญหาที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ งั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้จะรับมือยังไงดี นี่เลยครับสรุปปัญหาคลาสสิกที่เจอบ่อยๆ พร้อมประโยคที่เอาไปใช้ได้จริง ถ้าสัญญาณไม่ดีก็บอกไปเลยว่า This is a very bad line. ถ้าโทรไปแล้วสายไม่ว่างก็คือ The line's engaged. ถ้าคุยคุยอยู่แล้วสายตัดไปก็ใช้คำว่า We were cut off.
แล้วก็ถ้าเราโทรผิดเบอร์ เขาก็อาจจะบอกเราว่า "I think you have the wrong number." แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เราอยากจะคุยด้วยดันไม่อยู่ล่ะ จะทำยังไงนี้ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีฝากข้อความแบบโปรๆกัน ขั้นตอนการฝากข้อความเนี่ยง่ายๆเลยครับ มีแค่ 4 สเต็ป เริ่มจากปลายสายบอกว่าเขาไม่อยู่ เราก็ถามกลับไปเลยว่า "Could I leave a message?" ขอฝากข้อความได้ไหมครับ จากนั้นก็บอกข้อความของเราไป เช่น "Could you tell him I called?" ฝากบอกเขาใหม่ว่าเราโทรมานะ แล้วสุดท้ายเขาก็จะคอนเฟิร์มว่าจะบอกให้ครับ แต่ถ้าเราไม่อยากฝากข้อความก็มีอีกทางเลือกหนึ่งที่ง่ายมากๆเลยครับ ก็คือบอกไปเลยว่าเดี๋ยวเราโทรกลับมาใหม่เอง พูดง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้เลยครับ โอเค I'll call again later ก็คือ โอเคครับ เดี๋ยวไว้โทรมาอีกที จบเลย ง่ายมาก แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งครับ บางทีโทรไปเนี่ยไม่มีคนรับสาย แต่จะไปเจอกับเครื่องตอบรับอัตโนมัติแทน เราก็อาจจะได้ยินเสียงที่อัดไว้ เริ่มต้นมาประมาณว่า "I'm very sorry, there's no one home." ก็คือ ขออภัยค่ะ ขณะนี้ไม่มีผู้รับสายอะไรทำนองนั้น แล้วมันก็จะพูดต่อมาด้วยคำแนะนำว่า "If you want to leave a message" ซึ่งก็คือ ถ้าหากคุณต้องการฝากข้อความ และปิดท้ายด้วยประโยคสุดคลาสสิกที่ได้ยินกันบ่อยๆ "Speak after the tone" หรือก็คือ กรุณาพูดหลังได้ยินสัญญาณเสียง พอได้ยินเสียงปี๊บปุ๊บ เราก็เริ่มฝากข้อความได้เลยครับ ทีนี้เราลองมาดูสถานการณ์ที่มันเป็นทางการขึ้นมาอีกระดับหนึ่งกันบ้างนะครับ ก็คือการคุยกับโอเปอเรเตอร์ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเจอตอนโทรไปต่างประเทศ หรือเป็นการโทรแบบพิเศษพิเศษหน่อย นี่คือตัวอย่างศัพท์เฉพาะทางที่ควรรู้ไว้นะครับ อย่าง person to person call ก็คือการที่เราจะระบุชื่อคนรับเลยว่าต้องเป็นคนนี้เท่านั้น ส่วน reverse charge call กับ collect call เนี่ย ความหมายเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ก็คือโทรแบบให้คนรับสายเป็นคนจ่ายเงิน ตัวอย่างง่ายๆเลย สมมุติว่าเราอยากโทรไปฮ่องกง เราก็ถามโอเปอเรเตอร์ไปตรงๆนะครับว่า "Can I dial direct to Hong Kong?" หรือก็คือ ผมสามารถโทรตรงไปฮ่องกงได้เลยไหมครับ แล้วแน่นอนครับ พอจะโทรไปต่างประเทศก็ต้องมีรหัสประเทศใช่ไหมครับ ก็ถามต่อไปได้เลย "Could you give me the code, please?" หรือรบกวนขอรหัสประเทศหน่อยครับ และสุดท้ายนี้ลองคิดดูเล่น ๆ นะครับว่าจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมีประโยคไหนที่คิดว่าจะได้หยิบไปใช้ในการโทรครั้งหน้าเป็นประโยคแรกเลย เพราะว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือการได้ลองเอาไปใช้จริงนี่แหละครับ ขอให้สนุกกับการคุยโทรศัพท์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ